สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว และสอนวิธีการติดตั้งที่ให้น้ำไก่อัตโนมัตินะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบถ้วยนะครับ นี่ครับผมเป็นถ้วยอัตโนมัติ ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือสามารถถอดได้แล้วก็ถอดล้างได้ แล้วก็ทำให้น้ำไม่หยดประหยัดน้ำด้วยนะครับผม นี่นะครับ มันสามารถถอดแยกได้ครับผม เวลาที่เราประกอบก็แค่นี่นะครับ ดูช้าๆนะครับ นี่ครับผม แค่นี้ครับ ก็เป็นชิ้นเดียวกันแล้วครับผม แล้วเราพอเราประกอบอย่างนี้เสร็จ เรามาดูวิธีการติดตั้งและเจาะท่อกันนะครับ นี่ครับดอกสว่านที่เราใช้นะครับ จะเป็นขนาดเก้ามิลนะครับผม เจาะเข้าไปครับผม นี่ครับ เจาะจะได้รูประมาณนี้ครับผม จากนั้นเราก็ มันจะมีนี่ครับ เป็นเดือยตรงนี้ มียางรองครับผม ยางตัวนี้จะช่วยให้น้ำไม่รั่วนะครับ เราเนี่ย แหย่เข้าไปตรงรู จากนั้นก็บีบครับผม เราจะใช้ครีมหรือว่าอะไรบีบเพื่อให้แน่นก็ได้นะครับ นี่ครับผม แค่นี้ก็ แน่นเรียบร้อยแล้วครับ หรือเรา อยากใช้เป็นเฉพาะ เป็นแบบจิกแบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็แค่ถอดออกครับผม ถอดออกแล้วก็ ใส่เข้าไปครับ นะครับ บีบ นะครับ เราก็เอาเท่าแน่นสุดเท่าที่แน่นได้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผม ท่อที่ใช้นะครับผม นะครับ จะเป็นขนาดสาม ทับสี่นิ้วนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ถ้าเราอยากใส่ตัวนี้เพิ่มเข้าไปก็แค่ นี่นะครับ แค่นี้ครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม รุ่นนี้คุ้มแน่นอนครับ ประหยัด สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม ขอบคุณครับ